Critical thinking หรือว่าการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในทักษะที่ต้องบอกว่าจำเป็นสุดๆ เลยสำหรับเด็กรุ่นใหม่เพื่อให้พร้อมรับมือกับโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร เรามาลองดูกันครับว่าจะสร้างทักษะนี้ให้เกิดขึ้นกับพวกเขาได้ยังไงบ้าง เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมบรรยากาศในห้องเรียนบ้านเรามันถึงมักจะเงียบๆหรือว่าทำไมเด็กๆที่บ้านไม่ค่อยกล้าถามในสิ่งที่ตัวเองสงสัย นี่แหละครับคือคำถามสำคัญเลยนะ ที่ชี้ให้เราเห็นถึงช่องว่างบางอย่างในกระบวนการเรียนรู้ของเด็กๆครับ ไอ้ช่องว่างที่ว่าเนี่ยนะครับมันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างทางการคิดครับ ซึ่งถ้าจะว่ากันตรงๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากวิธีการเลี้ยงดู แล้วก็ระบบการศึกษาแบบเดิมๆของเรานี่แหละ ที่อาจจะไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการตั้งคำถามมากพอ มาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจคำนี้กันก่อนดีกว่าครับ การคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยถ้าให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือการที่เราไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ ครับ แต่จะแบบหยุดคิดก่อน ตั้งคำถาม แล้วก็หาเหตุผลมาประกอบ เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ แล้วค่อยตัดสินใจหรือแก้ปัญหานั้นๆ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเด็กๆ เนี่ยคุ้นเคยกับการเป็นผู้รับแค่ฝั่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นการทำตามคำสั่ง หรือการเรียนแบบท่องจำเป๊ะๆ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ทักษะการตั้งคำถามหรือการหาเหตุผลมันก็เลยไม่ค่อยได้ถูกเอามาใช้ แล้วพอไม่เคยฝึก มันก็เลยไม่กล้าที่จะทำเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ แล้วคำถามคือทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญมากๆในยุคนี้ล่ะคำตอบง่ายมากครับ เพราะว่าโลกอนาคตเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่คนจำเก่งนะ แต่เขาต้องการคนที่คิดเป็น เพื่อที่จะรับมือกับข้อมูลมหาศาล และก็ความเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วมากๆได้ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ดรดาริกา ลัทธพิพัฒน์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาเลยนะ ท่านได้ให้มุมมองที่น่าสนใจมากๆไว้ครับ ว่าเจ้า critical thinking นี่แหละ คือรากฐานสำคัญเลย ที่จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า active learning หรือการเรียนรู้เชิงรุก ซึ่งก็คือการเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้รับ มาเป็นผู้สร้างความรู้ด้วยตัวเองนั่นเองครับ อ๋อหอสไลด์นี้ยิ่งเห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่เลยครับว่า critical thinking เนี่ยมันเหมือนเป็นสะพานเลยนะ ที่เชื่อมระหว่างการเรียนรู้แบบเดิมๆที่เน้นรับเน้นจำไปสู่การเรียนรู้แบบใหม่ ที่เน้นการตั้งคำถาม การแก้ปัญหา แล้วว่าการเชื่อมโยงความคิดต่างๆ เข้าด้วยกัน เอาละครับ พอเราเห็นปัญหาและความสำคัญของมันแล้ว ทีนี้เรามาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า ว่ามันมีเครื่องมืออะไร ที่เราสามารถเอาไปปรับใช้เพื่อสร้างทักษะนี้ให้กับเด็กๆได้บ้าง และนี่ก็คือชุดเครื่องมือ 6 อย่างที่เราควรทำเพื่อปั้นนักคิดรุ่นใหม่ขึ้นมาครับ จะบอกว่าแต่ละข้อนี่ทำตามได้ไม่ยากเลยนะ เรามาเริ่มกันที่ 2 ข้อแรกก่อนเลย ปล่อยให้ทำกับฝึกตั้งคำถาม คือบางทีเราต้องปล่อยให้เขาได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองบ้างนะครับ การเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงๆเนี่ยมันจำได้ดีที่สุดแล้ว แล้วพอเขาถามไม่ว่าจะถามอะไรก็แล้วแต่ การที่เราชมเขาสักหน่อยเนี่ยมันจะช่วยสร้างความมั่นใจให้เขากล้าที่จะสงสัย และก็กล้าที่จะถามมากขึ้นไปอีกครับ ต่อมาก็คือขอเหตุผลและชวนแลกเปลี่ยน อันนี้ work มาก สมมุติเขาอยากได้ของเล่นชิ้นใหม่ใช่ไหมครับ แทนที่จะให้เลย ลองถามกลับไปว่า ไหนลองให้เหตุผลดีๆสัก 3 ข้อซิว่าทำไมถึงอยากได้ นี่เป็นการฝึกให้เขาคิดอย่างเป็นระบบเลยนะ หรืออาจจะลองหยิบข่าวสารรอบตัวมาคุยกันในบ้านก็ได้ครับ เพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้ลองวิเคราะห์ แล้วก็ได้ฟังมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่นดูบ้าง และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือ ฝึกให้วิเคราะห์และทำสม่ำเสมอครับ เราต้องสอนให้เขารู้จักตรวจสอบข้อมูลนะ ไม่ใช่ปักใจเชื่อทุกอย่างที่เห็นในอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การทำสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องทำให้มันเป็นเรื่องปกติ จนการคิดวิเคราะห์กลายเป็นนิสัยที่ติดตัวเขาไปตลอดครับ อ่ะ พอมีสิ่งที่ควรทำแล้วมันก็ต้องมีสิ่งที่ควรเลี่ยงด้วยเหมือนกันครับ เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะกำลังเผลอสกัดกั้นการคิดของเด็กๆ โดยไม่รู้ตัวก็ได้ มาดูกับดักสำคัญสำคัญกันครับ นี่เลยครับ 3 ข้อนี้คืออุปสรรคสำคัญมากๆเลย คือ 1. การห้ามไปซะหมดทุกอย่าง 2. การยัดเยียดความคิดของเราเอง และ 3 คือการปฏิเสธความคิดของพวกเขา การสั่งห้ามไปซะทุกเรื่องเนี่ย มันเหมือนเราไปปิดประตูความอยากรู้อยากเห็นของเด็กแบบปั้งทันทีเลย ส่วนการมอบความคิดสำเร็จรูปจากประสบการณ์ของเรา ก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันอาจจะเป็นชุดความคิดที่เก่าแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วในโลกปัจจุบัน แถมยังทำให้เด็กไม่กล้าคิดนอกกรอบที่เราตีกรอบไว้อีกต่างหาก และสุดท้ายนะครับ การที่เราปฏิเสธความคิดของเด็กๆ ทันทีว่า เฮ้ยทำไม่ได้หรอก หรือแบบนี้มันผิด โอ้โห นอกจากจะทำลายความมั่นใจของเขาแล้วเนี่ย มันยังเหมือนการปิดโอกาสที่จะเกิดมุมมองใหม่ๆ หรือวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ไปเลยอย่างน่าเสียดายมากๆครับ เห็นไหมครับว่าหัวใจสำคัญจริงๆ เนี่ยมันก็คือการปรับวิธีการสื่อสารแล้วก็มุมมองของเรานี่เองแล้วครับ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาสามารถไปรับมือกับโลกที่มันทั้งซับซ้อนและท้าทายได้อย่างเต็มศักยภาพของเขา ไอชุดเครื่องมือควรทำและไม่ควรทำทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยๆนะครับ แต่มันคือทักษะการเอาตัวรอดที่จำเป็นมากๆเลยในยุคดิจิทัล ที่ข้อมูลข่าวสารมันถาโถมเข้ามาไม่หยุด การคิดวิเคราะห์เป็นเนี่ยจะช่วยให้พวกเขากลายเป็นผู้เสพสื่ออย่างชาญฉลาด ไม่ตกเป็นเหยื่อง่ายๆครับ และสุดท้ายนี้อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักนิดหนึ่งครับ ว่าในฐานะผู้ใหญ่ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ปกครองหรือเป็นคุณครู เราพร้อมแล้วหรือยังที่จะเปลี่ยนบทบาทของตัวเองจากคนที่คอยออกคำสั่ง มาเป็นคนที่คอยตั้งคำถามที่ดี เพื่อเปิดประตูสู่โลกแห่งการคิดให้กับเด็กรุ่นต่อไปของเราครับ